เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ชี้แจงเรื่องการลงคลิปของผมนะครับ ก็นี่คือช่อง บอยทีวี pc นะครับ คือ ไอ ดี ผมมันมีเยอะเนาะก็เลยพอค้นหาชื่อช่อง บอยทีวี pc เนี่ย ก็จะ เห็นว่ามันมีเยอะเลยเนาะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษนะครับ คือ บางคลิปเนี่ย ลงไปแล้วไม่มีคนดู ก็ คนคนที่มาดูเนี่ย ก็ขอให้มาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไม่ใช่คุณดูอย่างเดียว คุณดูอย่างเดียวอะแล้วดูคนลงคลิปสิ อ่ะ คนลงคลิปอะเขาเหนื่อยไหม เขาทำอะไรบ้าง ก่อนจะลงคลิปอะเขาคิดอะไรไว้บ้าง คุณสงสารบ้างเถอะ ผมอะ ลง ต้องคิดก่อนลงคลิปอะบางทีผมคิดเยอะด้วยนะ ก็ ขอให้มาติดตามด้วยนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ นี่ก็คือคลิปสั้นๆนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ก็ ไปค้นหานะครับว่า บอยทีวี pc นะครับ โอเคครับ ก็เป็นกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ